สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุสู่คนมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมา วันนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศเย็นสบายเลยพี่น้อง ฝนตกอาทิตย์ที่แล้วฝนตกดีแต่ว่าอาทิตย์นี้ฝนบ่ค่อยตกบ้านพ่อถิน ฝนเงียบแล้ว มื้อนี้ออกมาไร่มานา ร่มเย็นสบายเลย ถึงมาเบิ่ง หญ้าป่าบักม่วงหญ้าหลายคักหลายแหน่พี่น้อง ฝนตกใส่ ภายในความความสะอาดอยู่ในป่าม่วงก็ได้ อากาศ ตามตรงไร่ตรงนาพี่น้องเย็นเย็น ปลากะหลายหลายอยู่ในสาพอกินกับบ่มีโอกาสได้หาจักเที่ย เอ้ยหญ้าป่าม่วงก็หกเออคืออยู่ ยากหลายพ่อถินบ่มีใครมีเวลา หลายเวียกหลายอย่างหลาย อยู่ค่าก็จะแม่นงามคักงามเร็วคักพี่น้อง ไม่อยู่ค่าหัวแต่ได้สี่ห้าเดือนได้พี่น้องงามไปคักไว้เนี่ย พ่อถินปลูกช่วงเดือน จะ เดือนตุลาติ ปลูกเดือนตุลาไหมพี่น้อง งามไว้ครับ อยู่กับน้ำ งามเร็วบักคักเลย เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนา เฮ้ยหญ้าป่าม่วงกับพ่อหญ้าป่าม่วงพี่น้องเอ้ย หกขนาดเลย ยากหลายพ่อถินกับบ่มีเวลา ยากเวียก หน้ากระไถไว้ทิ่มไว้แล้วสองรอบแล้วล่ะแต่ว่าหังมาใน ถ้าเลยลงมือง่ายดอกพี่น้องก็อีกเดือนหนึ่งพุ่นล่ะ ชาวบ้านพี่น้องบ้านเฮาคนอีสานเพิ่นจังค่อยสิลงมือหว่านกัน เย็นสบายเลยร่มก็เลย ออกมาให้บ้านหน้า รับบรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ก่อนพี่น้อง อยู่ในบ้านน่ะมันร้อนมันเอาคักปวด กลับบ้านพุ่นละจังค่อยสิไปหาลูกไส้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พ่อถินพามาเที่ยวทงไฮ่ทงนา เอาบรรยากาศบ้างบ้านๆพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ น้องคำแพงกับน้องนำโชค เข้ามาลุยหญ้า พวดล่ะ ไม่ได้รับอนุญาตเลยนะเธอ ฮะ แหมเข้ามากินหญ้าที่พ่อหวาน ไม่รอเลยเขาดู เต็มปากเต็มคำเลย ชักเนี่ย คุณชาย แซ่บว่า เมื่อ ว่าล่ะ เอากินแต่ยอดอย่างเดียวเลยครับท่าน กินแต่ยอดอย่างเดียวเลยคุณชายกับคุณสาว คุณหญิงคุณชาย เล่นได้น่ะเล่นได้น่ะบ่กินได้น่ะเล่นได้น่ะ ว่าล่ะ เล่นได้น่ะ น้ำตาลมาจัดการไม่ได้น้ำตาล เล่นน่ะเล่นน่ะ บริการติล่ะอีหล่ะเป็นบริการติ ฮะ น้ำตาลเป็นบริการ บริการของคุณโชคกับคุณคำแพง กินอย่างสบายใจเลยเขาอ่ะ เลาะทั่วทีบทั่วแดน กินเสร็จเข้าไปลุยป่าฝรั่งพ่อเละหมดเลย กิ่งฝรั่งหักหมดเลย หมาน้อยสองตัวเนี่ย